วันนี้ก็มาเจอกับรายการเชฟแบงค์นะครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำรายการเชฟแบงค์ครัว
ครัวเชฟแบงค์ เชฟแบงค์ทำอะไรครับวันนี้
ทำเครื่องปรุง
ทำเครื่องปรุงวันนี้จะทำอะไรกินครับ
อบไก่
อ่อมไก่โอ้ไหนดูวัตถุดิบหน่อยครับโอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
นะ นะ
ผักอะไรครับ ผักชีไหมครับเนี่ย แล้ววัตถุดิบหลักอยู่ที่ไหนครับ
ชิลลี่
วัตถุดิบหลักไก่ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย ตำเครื่องแกง ใครเป็นคนสอนให้ครับ
โอ้
มันจะได้กินไหมวันนี้
ไม่ดีเอาใส่วะ
ใส่ครับใส่
เอามาใส่ที่ละ
ได้หรือยังครับได้หรือยังเครื่องแกงโอเคหรือยัง
โอเคเลย
ไหนไหนไหนให้มือกล้องดูหน่อย โอ้เอาอีกนิดนึงครับนิดนึง คิดว่าจะอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย อร่อยอร่อยมากหรืออร่อยน้อย
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยใช่ไหม ดูจากฝีมือการตำน่าจะ กินได้หรือเปล่า เออโอ้ รายการเชฟแบงค์ครับ
เสร็จไปว่าได้พอ
เชฟแบงค์ครัวตั้งต่อ
ได้บ่ ได้บ่
โอเคครับผม
ได้มัน
ได้แล้วได้แล้ว อ่าทีนี้เราก็ตำ
แล้วก็ใส่เนื้อ
เครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว อ้าว ในเมื่อเขาปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ปรุงตามแต่แล้วเขาก็เอาผักลงเลยครับผม ผักลงไปที่เรียบร้อย ปรุงตามรสชาติ ที่ตัวเองต้องการเรียบร้อยเขาก็รอสุกครับ แล้วก็รอก็ผักสุกได้ที่แล้วเขากับปรุงเลยครับปรุงแล้วก็นำไปรับประทานเลยบ้านนี้ แซ่บจวดพี่น้อง